รักมีปัญหาต้องพบหมอสูทุกอาทิตย์ ยิปซีคีรติ อวดหุ่นสไตล์สาวสายฝอ รักหวานแฟนฝรั่ง พร้อมเป็นเจ้าสาว ดาราสาวสุดสวยรีวิวมีแฟนหนุ่มต่างชาติ เผยต้องพบหมอสูทุกอาทิตย์ เพราะลักษณะทางกายภาพเป็นไปตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นพี่น้องที่ต่างกันสุดขั้วสำหรับสาวยิปซีและยิปโซ ซึ่งล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวของความรัก เพราะทั้งคู่มีประสบการณ์การมีแฟนเป็นชาวต่างชาติมาแล้ว ขณะนี้ยิปซีก็รักหวานสุดๆกับแฟนสายฝอ ส่วนยิปโซก็เคยมีแฟนเป็นคนเกาหลี ซึ่งทั้งคู่ก็ได้มีการพูดคุยพร้อมรีวิวประสบการณ์จริง ขณะที่ทางด้านยิปซีกล่าวว่าตอนนั้นต้องพบหมอสูทุกอาทิตย์ ใจความสำคัญคือ ถ้าอยากคบกันมีความสัมพันธ์ระยะยาว ต้องค่อยๆปรับตัวกันไปนะคะ อย่าให้อะไรเป็นอุปสรรค สู้ๆนะคะทุกคน คบกันมา 4 ปี เรื่องต่างๆก็ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ส่วนเรื่องของการมั่นหมายระหว่างสาวยิปซีคีรติ กับแฟนหนุ่มนิโคลัส แฟนหนุ่มบาริสต้าท่ามกลางความยินดีของครอบครัว เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าทั้งคู่มั่นกันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางนี้ทางด้านว่าที่เจ้าสาวก็เปิดใจผ่านสื่อว่าตนเองไม่ซีเรียสเรื่องแต่งงาน ซึ่งฝ่ายชายก็ไม่ซีเรียสอะไรเลย เข้าใจปัญหา เราทั้งสองคนยังแฮปปี้เหมือนเดิมและเมื่อถามว่าอยากจัดงานแต่งงานแบบไหน สาวยิปซีบอกว่าอยากแต่งบนเกาะเล็กๆสบายๆ แต่ตอนนี้ขอเลื่อนทุกอย่างไปก่อน ทั้งนี้ทางด้านสาวยิปซีได้เปิดใจในเรื่องของความรักระหว่างเธอกับหนุ่มสายฝอว่า เขาเปิดใจให้อิสระเต็มที่ให้เราทำในสิ่งที่อยากทำ อย่างแฟนคนไทยที่เจอบ่อยๆ คือไม่ชอบให้แต่งตัว ไม่ชอบให้แต่งหน้า และไม่ชอบให้ถ่ายรูปแบบนี้ แต่คนนี้จะคอย support และให้เกียรติ ไม่ใช่ตามใจจนไม่มีสตินะ แต่เขาดูว่าสิ่งที่เราเลือกไม่เป็นอันตรายต่อเรา ก็ไม่อยากเปลี่ยนอะไร เพราะตอนก่อนที่คบเรา เราเป็นแบบนี้ของเราอยู่แล้ว มันมีคุณค่าที่ตรงกัน